คืนนี้แรงมาก 9 จังหวัดระวังฝนตกหนักสะสม ด้านอุตุเตือนฉบับที่ 7 ฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ปฏิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของเส้นทางฝน รวมถึงอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน แนวโน้มฝนบริเวณภาคใต้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และประกาศเตือน เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่สังเกตดูนะครับในด้านของลมหนาวในปีนี้ มีพัดเข้ามาแรงจริงนะครับ แต่อากาศไม่ยอมหนาวเลย เย็นก็เย็นแค่นิดเดียว เป็นเช่นนี้มาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกายนจนในขณะนี้ 23 พฤศจิกายนแล้วนะครับ จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว อากาศก็ยังไม่หนาวเลย แทบจะไม่เย็นนะครับ เย็นนิดหน่อย อุณหภูมิจริงก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 จนถึง 25 องศานะครับ พื้นที่ไหนอุณหภูมิกี่องศากันบ้าง อากาศหนาวเย็นกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวยังคงพัดปกคลุมอยู่นะครับ ลมเริ่มมีกำลังอ่อนลงบ้าง แต่ยังคงทำให้ภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปต้องเฝ้าระวังฝนต่อเนื่องนะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ต้องระวังฝนสะสมเนื่องจากฝนที่ตกเอาไว้แล้วนะครับ และฝนจะตกอีก รวมถึงระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก จะตกยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สภาวะฝนมีตกหนักสลับกันไปนะครับ สลับกับเบา และคลื่นลมบริเวณพื้นที่ที่มีฝนก็จะแรงขึ้นนะครับ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ปกคลุมทะเลจีนใต้เป็นระลอกระลอกนะครับ ลมหนาวพัดมาเป็นระบบมากขึ้น ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนอากาศก็จะเย็นลงอีกนะครับ 28 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่เสริมปกคลุมอีกระลอกนะครับทำให้ลมหนาวเริ่มพัดเป็นระบบอากาศจะเริ่มเย็นลงในตอนเช้าอีก บริเวณภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน ส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิยังไม่ลดลงมากนักนะครับ แทบจะไม่มีอากาศหนาวเย็นเลยปีนี้โอ้ยแอดมินก็ปวดหัวเหมือนกันเนาะไม่รู้จะว่ายังไง ไม่เหมือนทุกปีนะครับ ทุกปีช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวกันแล้ว แต่ปีนี้แทบจะไม่ได้สัมผัสเลยนะครับ น้ำอุ่นยังไม่ได้ใช้เลยปีนี้เสื้อแขนยาวยังไม่ได้ใส่เลยครับ ฝนมีน้อยนะครับ ฝนน้อยลงประเทศไทยทางตอนบน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มี ก็มีได้แทรกเข้ามาบ้างแซมเข้ามาบ้างบริเวณภาคเหนือ อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกฝั่งล่างนะครับสำหรับใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนืออีสาน ก็วางแผนการท่องเที่ยวได้นะครับในช่วงนี้ ส่วนภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยฝนจะกลับมาตกเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักในช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ส่วนวันนี้พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ 70% ส่วนฝั่งตะวันตกจะอยู่ที่ 60% นะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล นอกจากนั้นแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ เป็นฉบับที่ 7 มีผลกระทบจนถึงในวันนี้ 23 พฤศจิกายน 2567 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ฝนตกหนักบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม คลื่นลมทะเลอันดามันกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนสูง 1-2 เมตร และทะเลอันดามันคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน กรมอุตุออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นะครับ ส่วนการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก จากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง และสตูล พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล และยะลา พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปมิ้นจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 23-24 พฤศจิกายน 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศา และสูงสุด 29-34 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาและสูงสุด 31-33 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีเมฆเป็นส่วนมาก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 31-33 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 28-32 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 29-33 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ